สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็สำหรับคลิปนี้บ่าวโชคก็จะพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งผลลัพธ์นะครับ ที่อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ ต้นคลิปนะครับที่ ผมหักปลายนะครับ พี่น้องเป็นอย่างผมคือหักนะครับก็จะมีคำตอบให้พี่ๆน้องๆนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วง เดือนพฤศจิกายนนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เพิ่นพักกอนะครับ พี่น้อง ผมก็จะไว้หน่อไม้นะครับนี่ครับ ที่ผมไว้นะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ประมาณ3 เมตร2 เมตรกว่าครับประมาณเกือบ3 เมตรแล้วล่ะ ครับอีกหน่อหนึงนี่ก็3 เมตรกว่าแล้วครับอันหน่อนี้นะครับ ผมก็จะเอาไว้ เป็นลำไม้นะครับแล้วก็ให้น้ำเพิ่น ไปเรื่อยๆครับอีกประมาณ3 เดือนครับ90 มื้อนะครับ นับจากที่เป็นนอนะครับ พี่น้องตัวนี้ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับนี่ ครับเดือนกว่า ตัวนี้จะเป็นต้นแรกนะครับ ที่ผมทดสอบเฮ็ดแบบนี้นะครับ นี่ครับต้นแรก อันนี้ครับพี่น้องครับต้นแรกนะครับ ที่ผมทำการทดสอบนะครับ ตอนนี้ก็ได้ผลนะครับ ก็ได้ผลดีจังไดก็คือหนึ่ง อีก3 เดือนผมก็จะมีหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ที่เกิดจากตัวนี้นะครับ เป็นหน่อไม้เป็นต้นไม้นะครับ พร้อมที่จะออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ พี่น้องก็นอกจากที่เฮาจะได้หน่อนะครับ อีก3 เดือนข้างหน้าแล้วนะครับ พี่น้อง เพิ่นก็จะออกหน่อมาเรื่อยๆอีก3 เดือนแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้เพิ่มอีกมานะครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวเลยนะครับ ก็คือได้ทั้งหน่อไม้ฤดูแล้ง อีก3 เดือนนะครับ ช่วง หน้าแล้งก็จะมีหน่อไม้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ที่ออกมาใหม่เป็นหน่อใหม่ๆเลยนะครับ พี่น้อง เฮาก็ยังได้ตัวนี้นะครับ ที่ผมเฮ็ดแบบนี้นี่เพิ่นจะเกิดแหนงเยอะมากๆเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็แห้งเรียบร้อยนะครับ สามารถเอาไป ทำการชำ เพื่อจะเป็น ต้นไผ่เป็นพันธุ์ไผ่ขยายไผ่ต่อไปได้อีกนะครับ หรือว่าชำไว้ก็สามารถ ขายเป็นรายได้ได้อีกทางหนึ่งนะครับ พี่น้อง อันนี้ครับเพิ่นจะขึ้นแหนงเต็มเลยครับยังต่ำก็ได้10แขนงนะครับ สามารถเอาไปชำ10 คูณ 3กับ300นะครับลำหนึ่งได้300ครับแล้วก็ อีก3 เดือนก็ได้หน่อไม้เป็นชุดใหม่อีกต่างหากนะครับ นี่ครับผมจะเอาไว้เพียบเลยครับเนี่ยกอนี้นะครับ เป็นกอเริ่มแรกนะครับ กอนี้ผมจะดูแลอย่างดีเลยครับ นี่ครับพี่น้องหนึ่ง 2นะครับตัวไม้3 4 5แล้วก็6ตัวนี้นะครับ6นี่ตัวนี้จะเป็นตัวร่องนะครับ อันนี้ครับตัวนี้ก็ได้การคือกันนะครับเนี่ย อันนี้ครับผมก็ตัดแค่5-6 เมตรคือกัน เขย่านะครับบ่ได้ตัดเอาใส่วิธีเขย่าเลยครับพี่น้อง เอาแหนงได้ต่ออีกนะครับ เป็นการได้รายได้ไปอีก ได้รายได้2ทางเลยพี่น้องครับ ครับสำหรับ3ลำนี่ก็สูสีกันนะครับหักแล้วนะครับ เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการ ปักชำ เป็นกิ่งไผ่ขายหรือว่าเอาไปขยายนะครับนี่วิธีนี้นี่เหมาะที่สุดนะครับพี่น้อง นี่ครับผลลัพธ์นี่สุดยอดนะครับ ออกมาแบบนี้นี่ใส่ได้ทุกกิ่งนะครับพี่น้อง ไผ่ผมก็จะเอาไว้ประมาณนี้แหละครับ2คอ เพราะว่าเพิ่นกับบ่ได้ว่า ถ้า เพราะว่าเอาไว้2คอนี่ก็เวลาเพิ่นเกิดเพิ่นก็จะเกิดตรงนี้ไม่คือเก่านะครับบ่ได้เกิดจากตรงนี้นะครับ แค่ว่าเอาต้นนี้ให้รอดมีรากขยายไปนะครับ เพิ่นก็จะออกหน่อเร็วนะครับ ผมก็เลยเอาแค่นี้แหละครับขนส่งก็ง่ายบ่ยาวเกินไปบ่สั้นเกินไป2ข้อครับ นี่ครับพี่น้อง กำลังขึ้นรากนะครับ นี่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ้งนะครับนี่ครับ กำลังออกรากเลยนะครับพอดีเป๊ะนะครับ เอาไปช่ำนี่ติดแน่นอนนะครับ ครับกำลังออกรากพี่น้อง สวยๆครับ ดูแลง่ายพี่น้อง ถ้าไฟเฮาบ่สูง แล้วก็บ่เปลืองสารอาหารพร้อมนะครับรดน้ำใส่ปุ๋ยก็บ่ต้องไปเลี้ยงข้างบน เอามาเลี้ยงหน่อใหม่ที่เพิ่นเกิดขึ้นนะครับ ที่เกิดมาใหม่ นะครับกำลังเกิดรากแล้วครับพี่น้อง ผมว่ามาตรฐานเลยนะแบบนี้ กาบแห้งก็เอาได้เลยนะครับพี่น้อง นะครับกาบตัวนี้แห้งๆนี่คือเอาได้นะครับ สี่กิ่งแล้วครับพี่น้อง5 6มื้อนี้ก็จะเอาได้ประมาณ8นะครับอีก2กิ่งเดี๋ยวเอาไว้มือไหมพี่น้อง นะครับงามคือเก่าครับเนี่ย สะอาดบ่เนี่ย แต่แต่งบ่ยากนะครับ ดีกว่าเขาตัดถิ่มครับเขาตัดได้ประโยชน์ ครับสวยๆพี่น้อง มาตรฐานครับ เอาได้ถึง10นะครับผมก็จะเอาไว้แค่2ขอสุดท้ายนะครับ2ขอหรือ3ขอสุดท้าย ผมจะเอาแค่10จริงนะครับพี่น้อง ที่เหลือผมก็จะปล่อย เพิ่นมีใบอย่างน้อยนะครับแตกแขนงไปเดี๋ยวเพิ่นก็จะเป็นใบ อันนี้ครับเพิ่นก็จะมีเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ย พร้อมจะออก เป็นนอนะครับ มีตา ออกนะครับรากเพิ่นก็จะออกมาเรื่อยๆบ่เกินเดือนนึงก็ติดแล้ว นี่ครับสวยงามนะครับพี่น้อง เอาไปช่ำกับรากเพิ่นก็จะออกง่ายนะครับนี่ครับ แบบนี้นี่รากพร้อมจะติดแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวล่างครับตัวล่างคือตัวแรกเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ครับโอ้คักนี่ ครับออกรากแล้วนี่ครับรากกำลังเดินเลยครับเนี่ย เอาไปซ้ำเนี่ยก็ติดง่ายนะครับนี่ครับเหตุผลที่ว่า เป็นหยังระยะนี้มันเหมาะมากนะครับนี่ครับมีตามีหยังเรียบร้อยนะครับ นี่ครับพี่น้อง สวยงามนะครับพี่น้อง วิธีนี้ก็ได้นะครับได้2ตัวเลย ก็ดีมากๆครับผมว่า ดีมากเลย โอเคครับผม ถ้าเป็นภาษาทางการเฮ็ดไผ่นะครับผู้ที่มีสวนไผ่เพิ่นบางคนเพิ่นก็เอิ้นว่า เฮ็ดแบบนี้นี่คือการอั้นยอดนะครับ คือเฮาบ่ต้องให้เพิ่น สูงไปเรื่อยๆนะครับอั้นไว้ให้เพิ่นเกิดแขนงเกิดมาเฮาก็ใช้ประโยชน์ได้อีก เหมาะสำหรับคนที่เพาะ กิ่งชำนะครับพี่น้อง เพาะกิ่งชำขายนี่โอ้เหมาะเลยนะครับวิธีนี้สุดยอดนะครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ขะแนงดีกว่าปล่อยถิ่มหรือตัดถิ่มนะครับ เฮ็ดวิธีนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์นะครับพี่น้อง มีรายได้เพิ่มพร้อมนะครับ สำหรับ วิธีนี้นะครับพี่น้องครับ ครับผมกับในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมครับผม ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับ ครับไป3ต้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาดินมาใหม่นะครับพี่น้อง